ห้า ขั้นตอนกู้เงินกับพม.ไม่มีดอก กองทุนผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นะคะ เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปกู้ยืมเงินทุนไปประกอบอาชีพ แบบไม่มีดอกเบี้ยค่ะ กู้ได้ไม่เกินคนละ สามหมื่น บาท และรายกลุ่มไม่เกิน หนึ่งแสน บาท โดยให้ชำระคืนเป็นรายงวดในระยะเวลา สาม ปีนะคะ ผู้สูงอายุที่สนใจสามารถยื่นสมัครได้ตาม ห้า ขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ลงทะเบียนยื่นคำร้อง ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอลเดอร์ฟันด์ ดอท ดี โอ พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือกรมกิจการผู้สูงอายุกรุงเทพมหานคร หรือที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทุกจังหวัด โดยคุณสมบัติของผู้กู้ยืมเงินทุนมีดังนี้ หนึ่ง มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สอง มีความจำเป็นขอรับการสนับสนุนเงินกู้ยืมประกอบอาชีพ สาม มีความสามารถในการประกอบอาชีพ สี่ มีสภาพร่างกายแข็งแรงประกอบอาชีพได้ ห้า มีปัจจัยในการสนับสนุนการประกอบอาชีพ หก มีสถานที่ประกอบอาชีพอยู่จังหวัดเดียวกันกับที่ยื่นขอกู้ยืม เจ็ด ไม่เป็นผู้ค้างชำระเงินกองทุนผู้สูงอายุ ทั้งนี้ผู้ที่จะกู้ยืมเงินทุนต้องมีผู้ค้ำประกันด้วย โดยมีคุณสมบัติคือ หนึ่ง อายุไม่เกิน ห้าสิบเก้า ปีบริบูรณ์ สอง เป็นผู้ที่มีรายได้หรือเงินเดือนประจำ สาม มีภูมิลำเนาตามทะเบียนราษฎร์อยู่จังหวัดเดียวกันกับผู้กู้ยืม สี่ ไม่อยู่ระหว่างเป็นผู้กู้ยืม ห้า ไม่อยู่ระหว่างเป็นผู้ค้ำประกันให้บุคคลอื่นที่ขอกู้ยืม สำหรับเอกสารประกอบการกู้ยืมเงินได้แก่ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนของผู้กู้และผู้ค้ำ สอง ทะเบียนบ้านผู้กู้และผู้ค้ำ สาม หนังสือรับรองเงินเดือนผู้ค้ำประกัน สี่ ใบสำคัญการสมรสหรือว่าใบสำคัญการหย่าถ้ามี ห้า ใบมรณบัตรกรณีคู่สมรสเสียชีวิตถ้ามี หก ใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามี กรณีผู้ยื่นคำร้องมีอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไปต้องมีใบรับรองแพทย์และรูปถ่ายเต็มตัวขณะประกอบอาชีพ ขั้นตอนที่สอง ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านหลังจากที่ยื่นคำร้องและเอกสารในการกู้ยืมเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบภายใน สาม วันทำการก่อนแจ้งเตือนกลับผ่านระบบอีเมล ลำดับต่อไปก็คือเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมประกอบคำพิจารณาผลค่ะ ขั้นตอนที่สาม เสนอที่ประชุมพิจารณาโดยเจ้าหน้าที่จะรวบรวมเอกสารและหลักฐานประกอบการพิจารณาผลเพื่อนำเสนอที่ประชุมเพื่อขออนุมัติการกู้ยืมเงิน ขั้นตอนที่สี่ แจ้งผลการพิจารณา หลังจากพิจารณาผลแล้วนะคะ ทางหน่วยงานจะแจ้งผลการพิจารณาผ่านทางระบบอีเมลค่ะ ขั้นตอนที่ห้า นัดทำสัญญาโอนเงินเข้าบัญชีของผู้กู้ เมื่อได้รับอีเมลแจ้งผลการพิจารณาเรียบร้อยแล้ว ทางหน่วยงานจะนัดเข้ามาทำสัญญาเงินกู้ยืม และจะโอนเงินเข้าบัญชีของผู้กู้ต่อไปค่ะ ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กองทุนผู้สูงอายุ กรมกิจการผู้สูงอายุกรุงเทพมหานคร หรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทุกจังหวัดค่ะ